ได้ลูกจักคนล่ะ
ได้สองเลย
สองแหละ เออ เพ้อแป๊บเดียว น้องแมวพงได้ลูกสองคนน่ะเด้อ ตอนนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เฮลโล สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องนาจะอ่าเอารถใหญ่ใส่บักข้ามไปดอนโค้งไปหาน้องยาย่าเด้อทุกท่านเด้อ จะไปเยี่ยมยามน้องยาย่าเนาะอยู่เมืองโขงเด้ออ่าเดี๋ยวลูกไปสอบถามว่าค่าบักเท่าใดเนาะเอารถใหญ่ข้ามแบบนี้ทุกคนอ่าแต่ว่าเป็นบักหน่อยเนาะทุกคนเนาะใส่ได้ประมาณสองคันนี่แหละแต่คือบ่เห็นมีคนกวักให้เฮาเนาะอ่าอันนี้แม่นเพื่อเพื่อใส่รถจักรทุกคนแบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฮือใหม่ใส่รถจักรเนาะคือแบบเป็นเด็กจะสิเพิ่นเอิ้นบักเด้อขึ้นได้เด้อบ่อ้าย
เออ
เท่าใดเด้
ฮะแสนหา
อ่าแสนหาคันถามอันอันนี้เป็นราคาเหมาบ่ถ้าเป็นราคาบ่เหมาเท่าใด
ฮะ
ถ้าเป็นราคาบ่เหมาเท่าใด
อะไรสองคันนี่แสนหนึ่งก็ได้
สองคันแสนหนึ่งบ่เดี๋ยวเฮาสิถา
เออเออหาเออ เออ
เออ
หากระถา
เออสองคันเป็นแสนหนึ่งเพิ่นว่าถ้าเฮาเหมาแบบเพิ่นไผฝ่าวอยากไปด่วนเลยหันแม่นแสนหาเนาะทุกคนเอาเดี๋ยวน้องนาจะถาเพราะว่าบ่ฝ่าวปานใดเนาะ
เออ หาสองคันบ่
โดย
ครับเอาทราบมีรถก็เฮิงเติบเลย
โดย
เอาแต่เอาแต่เขามาแล้วก็เป็นชั่วโมงฮะ
แสนหนึ่งติสัน แสนหนึ่งติ
ฮะ
แสนหนึ่งได้บ่ฮะมันแสนหนึ่งไปเลยถ้าเป็นราคาเหมาเป็นแสนแสนหาทุกคนถ้าเป็นสองคันเป็นแสนหนึ่งว่าซั่นเนาะถ้ารถจักรแบบนี้มันคันสามสิบเด้อทั้งคนทั้งรถเนาะแบบนี้สิ
เอาเยอะ
อ่ะรอถ้าถ้าไผข้ามเป็นคนก็เที่ยวหนึ่งสามสิบคือเก่าเด้อทุกคนเด้ออันนี้เพิ่นมีรถจักรก็สามสิบคือเก่าเนาะ เขาเจ้าจะไล่เป็นเที่ยวแบบนี้คันสมมุติว่ามีหมู่มานำก็ได้แบบแชร์กันเนาะแชร์กันแต่ว่าก็สามสิบคือเก่าแต่ว่าก็คันมีหมู่มานำสองคนก็แชร์กันก็เหลือผู้ละสิบห้าเนาะโอ้อันนี้เพิ่นถอยลงมาเอาไม้เอาไม้ลงนี่เนาะสงสัยเพิ่นสิเอาข้ามไปเบื้องนั้นทุกคน นี่ไม้เพิ่นซอยงามขนาด เพิ่นจะใส่บักข้ามไปเบื้องนั้นเด้อนี่ ตอนนี้ก็รอท่ารถลงมาอีกเนาะยังบ่เห็นเทื่อทุกคน แต่ว่าเห็นจอดสองคันอยู่หั้นบ่รู้ว่าเพิ่นสิลงไปพร้อมพร้อมกับเราบ่เนาะหรือว่ารถของชาวบ้านบ่นี่ถ้ามาประมาณซาวนาทีแหละทุกคนยังบ่เห็นรถลงมาคือเราเทื่อเนาะจะรอท่าอีกแป๊บหนึ่งคันว่าโดนหลายก็จะให้ราคาเหมาเพิ่นเลยแสนห้าเนาะหรือว่าประมาณสองร้อยสี่สิบบาท แต่ว่าจะเป็นแบบจักรจั่งซี้ทุกคน จะบ่ได้แม่นจักรใหญ่เด้อจะเป็นจักรใบพัดน้อยแนวนี้เนาะข้ามไปเบื้องนั้นก็แนมเห็นก็บ่ไกลปานใดเนาะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนี่แหละ เดี๋ยวน้องนาสิลองถามราคาเพิ่นไม้แบบนี้แผ่นเท่าใดแผ่นเท่าใดเด้อ้ายแผ่นเท่าใดไม้แผ่นเท่าใดหกสิบพันเนาะหกสิบพันแผ่นละร้อยบาททุกคน เอามาส่งให้อยู่ท่าแบบนี้เลย
อ่ะ ตอนนี้มีรถลงมาแล้วคันหนึ่งเนาะ จะไปพร้อมกับเรา เราก็จะประหยัดไปเพิ่มห้าสิบพันทุกคน ถ้าเราไปราคาเหมาเลยเราก็จะได้เสียผู้เดียวแม่นแสนห้าเนาะ ราคาเหมาบักลำนี้ แต่ว่าเราไปสองคนนี่เราก็เสียแสนกีบ
ที่ผมว่าไปเดียวแล้ว ความว่า
นี่เป็นเฮือจักรแบบนี้ทุกคน อืม นี่ รถคันนี้มาตามหลัง แต่ว่าขึ้นบ่ได้ บักแบบนี้ขึ้นได้เพียงสองคันเนาะ จะเป็นบักน้อย ถ้าเป็นบักใหญ่กว่านี้ก็จะขึ้นได้อีกประมาณสามสี่คันที่น้องนาเคยขี่ตอนนั้น นี่ อ่า อันนั้นแม่นท่าที่เราสิข้ามไปเนาะ นี่ ก็จะมีรถรอท่าอยู่หั้นประมาณสองคันที่แนมเห็นตอนนี้ นี่เพิ่นก็จะเก็บเงินเลยแบบนี้เนาะ
เจ้าต้องคุมเจ้าต้องขอเจ้าต้องคุมให้ใส่ผู้บองเลย
อ่า เบิ่งวิวธรรมชาติบ้านเมืองเราทุกคน อันนี้แม่นแม่น้ำโขงเด้อ อันนั้นมันดอนฮีเนาะ อยู่นี่ยังบ่ทันมีขัวเทื่อ เอ้อ หลักเสาไฟฟ้าเพิ่น ข้ามคลองมานี่ นี่ หลักเสาไฟฟ้า ข้ามไปหาน้องญาญ่าตอนนี้ทุกคน
อันนั้นแม่นเรือท่านคำไตนะทุกคน นี่เห็นบ่ อ่า อันนี้แม่นท่า ท่าบ้าน บ้านท่านคำไตเนาะ นี่ เห็นบ่ท่านผู้ชม เป็นเรือลำใหญ่ใหญ่
คนหาปูหาปลาอยู่นี่ท่านผู้ชม
การทดลอง หมายถึงว่า
เฮ็ดนาเนาะ
ผ่านเขาไปผ่านเนาะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่
ผ่านเนื้อในแล้ว เพิ่นให้เป็นการทดลอง การทดลองแล้วเขาที่ อ่า มีความเป็นเอกภาพกันได้แต่
<laughs> ประมาณสิบห้านาทีฮอดเนาะอ้ายเนาะ เออ นี่ อันนั้นเหือเพิ่นใส่รถจักรใส่คนเนาะ อันนี้คนอ่าคนซื่อๆจะขึ้นอ่าบักลำนี้ก็ได้เด้อทุกคนเด้อ ไปอยากเอารถจักรใส่ก็ได้คือกันเนาะนี่ยังว่างหลายอยู่ ยังว่างนี่มันขึ้นได้ <coughs> ตอนนี้ก็ขึ้นมาทาเลยทุกคน ขึ้นมาทาก็เจออ่าเพิ่นเอิ้นป้อม ป้อมของการบ้านบ่ นี่ อ่า เขาจะไปเฮือนน้องยาย่านี่ตรงเลี้ยวขวา เนาะ โอ้ บ้านน้องยาย่านี่พัฒนาเด้อเป็นทางคอนกรีตพุ่นน่ะทุกคน ขี่สบายเลย นี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ นี่น้องนาจะไปทางลัดเบื้องซ้ายมือนี่เนาะอ่าจะเป็นทางแบบยากแน่ทุกคน ถ้าว่าเราไปทางซื่อเลยนี่ จะเป็นอ่าขี่ขี่หุ่มดอนโค้งเลย จะเป็นทางดี อ่าจะเป็นทางคอนกรีตแบบนี้เนาะ ถ้าไปทางนี้จะกลับไปท่าเรือคือเก่าเด้อ อ่าน้องนาจะไปเบื้องซ้ายซ้ายมือเนาะ นี่บ้านเป็นเขียนบ้านหัวโค้งเป็นบ้านพัฒนาหอบด่าน นี่ แต่ว่าเส้นทางนี่เป็นทางยางแต่ ก็มีคุ้มหลายแน่ทุกคนเส้นทางนี้ แต่ว่าคันขี่อ้อมดอนโค้งก็ไปหอด ไปหอดนะเฮือนน้องยาย่าคือกัน แต่ว่ามันจะไกลกว่าเนาะแต่ว่าทางดีกว่า อันนี้จะไปทางลัด แต่ว่าทางก็ยากยากกว่าเนาะ ยามนี่ยามบักม่วงทุกคนเพื่อนไผกับบักม่วงเต็มอยู่ เพิ่นว่า อ่าตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าคันปีใดมีบักม่วงหลายแต่ปีนั้นน้ำจะท่วมว่าซั่น ความเชื่อคือกันบ่ทุกคน ยามนี่ยามบักม่วงยามบักยางยางป่าเด้อเคยกินบ่บักยางป่า เอ้าเดี๋ยวระหว่างทางมีหยังตื่มน้องนาจะถ่ายให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ทางยากหลายเนาะ อ่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เขาขึ้นมาจากทาบัก ขี่เขามาประมาณ สิบนาทีเนาะก็จะเห็นทางสามแยกแบบนี้เด้อ อ่าไปนี่ก็จะไปบ้านน้องยาย่าไปเมืองโค้งเนาะถ้าเขาจะไปนี่แม่นจะไปบ้านโค้งแหลมไปบ้านดอนซันหรือว่าสอดไปปากเซก็ได้เด้อทางนี้เด้อ บ้านนี้จะไปอ่าบ้านหน้าเนาะ บ้านหน้าไปบ้านน้องยาย่าเด้อทางนี้ จะเป็นทางคอนกรีตงามๆแบบนี้เลย วันนี้ทางสะดวกสบายจนฮอดเฮือนน้องยาย่าเลยทุกคน ระหว่างทางก็จะเห็นดอกคูณเหลืองงามเนาะช่วงนี้ ปีใหม่บ้านเฮา อ่า ตอนนี้ฮอดบ้านนาบ้านน้องยาย่าแล้วทุกคน ทางเข้าบ้านเพิ่นก็จะเป็นหาดน้องแมวโพงเนาะ จื่อได้บ่น้องแมวโพงเพิ่นขายตำส้มเด้อ เดี๋ยวจะไปอุดหนุนเพิ่นเนาะ สวัสด
สีบายดี
<laughs> โอ้ยเรียกว่าสวยก่อนเก่าแท้
ขาดเตี้ย
เออ มีตำหยังแหน่
มีตำทะเลตำกุ้งตำหมูตำปูแต่ตำไก่
เออปีใหม่ก็บ่ได้พักเนาะ
บริภาค <laughs> มาแต่ผูกแขนเขาเบิ่งหนึ่งได้เนี่ย
เอ อ บ่ เอาเอาตำทะเล ตำทะเล
มาเมื่อใดเนี่ย
มาหลายมื้อเลยเด้ อิหยังอิหยังนี่
ขนมอันนั้นเด้ เป็นของจีนเขาดอก
บ่
อย่างสามสิบกีบเลยเนี่ย
บ่เอามาลองเบิ่ง ตำทะเลเอาสุกเด้อตำสุก อืม ขายคนเดียวบ่
เดียว
น้ำเด้มีน้ำหยังแหน่
มันนี้มีน้ำหัวบัวอะไรกับน้ำเป๊ปซี่ย่างค่ะน้ำ
เออ
ซ่านะ
ซาซาบักนาวมีบ่
บ่ซ่าบางน้ำมีนะซ่าบางน้ำค่ะ
สั่งได้บ่ร้านแม่จัดตะวะ
แม่นหัดอ่าแล้วยังเห็ดอยู่บ่ก็ลือเบิ่งนะฮะ
โอ้ บ่ อันน้ำหัวบัวหนึ่งเดี๋ยวโทรหาน้องยาย่าบ่สิย่างออกมาบ่
อย่ามาเล่าเศร้าตรง โอ้
นี่ทางเขาเพื่อนเพิ่นทุกคน น้องยาย่า นี่ ขนมข้าวต้ม ของข่อยบ่นี่หรือตำให้เขา
จำไม่ได้
เออ จะขายดีอยู่บ่
บ่ได้ขาย
เออได้ลูกจักคนล่ะ
ไปส่งเลยดิ
สองแหละเออเพ้อแป๊บเดียวน้องแมวโพงได้ลูกสองคนน่ะเด้อตอนนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
หรือไปแป๊บเดียวนะ
เออ เอาให้แหละ
กี่ไฮแล้วมาเนี่ย
อยากกินขนมบ่จัก
มีแนวอยากกินแน่เนี่ย
เออ บ่ได้พาไปงมหอยเด้อเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> หาพาไปงมหอยได้อยู่บ่
ไปบ่
ไปบ่เพิ่นว่าไปแล้วจะพาไปเนาะ เออ
เอาเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นเที่ยง
เออ มีรถประจำ สายทางนี่เด้อทุกคน ดอนสันดอนโค้งเนาะโดดผ่านไปเมื่อกี้นี่ เราอยากไปเราก็มายืนลัดอยู่หน้าทางได้เนาะ
โอ้ กินนี่
เอาน้ำหัวบัว
ว่าจาน
สองจอกเด้อน้องแมวโพงน้ำหัวบัว โหแมวโพงจื่อได้บ่ สายหญ้า สายหญ้าคุบหอย หอยหลายหลายเนาะช่วงนี้เราไปเนาะช่วงนี้มีหลายอยู่บ่
แม่น อู้ช่วงนี้น้ำขึ้นหมดจากหญ้า
ก็มีหลายอยู่บ่ล่ะ
มีหลายคือเก่า
มีหลายคือเก่าแต่ว่าน้ำขึ้นน่ะมุดยากเพิ่นว่า เอามา อืม แล้วแล้ว ตำทะเล ตำ ตำทะเลใส่กุ้ง โห้ยหน้ากุ้ง อ่ะ น่าแซ่บขนาดทุกคน มาเด้อ กินนำกันเด้อ มีน้ำซุปให้นำบ่ อ่า
ไม่เอาไม่ถูก
บ่มีไม้ถูเดะนี่ มีแต่บ่วง น้ำหัวบัว บ่ได้กินโดนโดนน่ะ จะต้มเองบ่ อ๋อ น้ำหัวบัวใส่ถั่วดำบ่
แม่น ต้ม
อืม ทุกคนตอนนี้มาฮอดเรือนน้องญาญ่าแล้วเพิ่นดังไฟเนาะ น้องนาเอาเป็ดมาให้เพิ่นอบตอนนี้ อ่า ยังใส่ชุดน้องนอนอยู่เด้อ ยังบ่ได้อาบน้ำเทื่อ ตอนนี้สิบสองโมงเพลแล้ว ยังบ่ทันอาบน้ำ เพิ่นว่าอยู่ อยู่แต่เรือนบ่ค่อยอาบเพิ่นว่าซั้น อ่า ทำการก่อไฟเนาะตอนนี้ เรือนเพิ่นร่มเย็นดีขนาดทุกคน อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลย ยามเช้านี่เสียงเรือเป็นสนั่นอยู่ได้ทุกคน เขาเจ้ามาตลาดเนาะ เขาขี่ข้ามมาแต่ฝั่งพู้น ฝั่งพู้นเอิ้น เอิ้นบ้านหยังน้องญาญ่า ฮะ เบื้องนั้นหั้นเอิ้นบ้านหยัง หาดทรายคูนเนาะ เขาขี่มาแต่หาดทรายคูนจะมาตลาด ตลาดยามเช้า เดี๋ยวมื้ออื่นน้องนาพาเลาะตลาดยามเช้าเด้อ ว่าจะมีหยังแหน่เนาะ ตลาดช่วงเดือนสี่บ้านน้องญาญ่านี่ เพิ่นจะเอาหยังมาวางแหน่ เพราะว่าตลาดนี่จะเป็นตลาดของธรรมชาติเด้อทุกคนเด้อ ไผมีหยังก็เอาไปวางจั่งซี้เนาะ เป็นตลาดของชาวบ้านเพิ่นเองเนาะ บ้านอื่นจะบ่ได้มา จะมาแต่ อ่า คนในหมู่บ้านเพิ่นเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้น้องนาเดินทาง มาฮอดเรือนน้องญาญ่าและขี่เรือ อ่า ข้ามบักหนึ่งแสนกีบมาเนาะ ใช้เวลาประมาณ บ่ฮอดชั่วโมงทุกคน มาฮอดเรือนน้องญาญ่าก็บ่ไกลเด้อ